ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจอช่างต้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกตัดผมเปิดข้างหลังทุยกันนะครับ สเต็ปแรกเลยนะครับ เราจะแบ่งผมด้านบนไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมด้านบนมีความยาวมาก เราก็จะแบ่งผมด้านบนไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผมให้เป็นในลักษณะนี้นะครับ เพื่อทำให้การขึ้นฐานทรงของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ และต่อมานะครับเราก็จะขึ้นฐานทรงเปิดข้างด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราจะไถเปิดแนวเส้นนะครับ ให้รอบศีรษะเลยนะครับผม การเปิดฐานทรงนะครับ ช่างต้าก็จะใช้หวีเป็นตัวกั้นนะครับ เพื่อทำให้ฐานทรงชัดเจนเห็นไหมครับ กรอบทรงของเราก็จะชัดเจนขึ้นมานะครับ และก็จะทำให้การตัดเปิดฐานทรงผมหนาๆเนี่ยตัดได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ เพียงแค่เราใช้หวีนะครับเป็นตัวกั้นและกำหนดแนวเส้นกรอบทรงของฐานทรงนะครับ อันนี้เราก็จะเปิดฐานทรงเป็น step เป็น step นะครับ ให้เชื่อมกันนะครับผมทั้งรอบศีรษะเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าเราอยากได้หลังทุยๆนะครับ ให้เราเผยหน้าปัตเตอร์เลียน ขึ้นมาเยอะๆนะครับ เราก็จะได้ด้านหลังเนี่ยทุยๆนะครับ การทำให้หลังทุยๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีศีรษะด้านหลังที่แบนนะครับผมเสริมผมด้านหลังให้มีความทุยนะครับ เพื่อให้ด้านหลังเนี่ยไม่ดูแบนจนเกินไปนะครับ และฝั่งนี้นะครับเราก็จะเปิดฐานทรง ให้เชื่อมกับด้านหลังที่เราเปิดไว้เลยนะครับผมแนวเส้นก็ต้องเป็นแนวเส้นเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับถ้าผมหนานะครับเราก็ใช้ หวีเป็นตัวกั้นเส้นผมกำหนดแนวเส้นนะครับผม นี่นะครับจะทำให้การเปิดฐานทรงง่ายขึ้นนะครับและแนวเส้นของฐานทรงก็จะแม่นยำด้วยนะครับ จากนั้นเมื่อเราเปิดฐานทรงเรียบร้อยนะครับต่อช่างต้าจะมากันขอบนะครับผมการกันขอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ จรของลูกค้านะครับมาในลักษณะไหนนะครับเราก็สามารถดีไซน์ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะกันให้เกิดเป็นลักษณะในรูปตัว อาร์ นะครับผม กันขอบตัวนี้ผมใช้กันขอบของ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ จับถนัดมือนะครับผม และถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ช่างต้ารับคมเองนะครับ การันตีความคมแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็จะ เก็บขอบนะครับให้รอบเลยนะครับผม การตัดผมก็เน้นย้ำให้ทุกคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ ตัดผมตามขั้นตอนนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยตัดผมได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ ไม่ตัดแล้ววนนะครับผมตัดแล้ววนก็คือตัดแล้วไม่จบสักทีนะครับ ช่างใหม่เนี่ยอาจจะเป็นนะ ตัดแล้วไม่จบนะครับ แต่ถ้าเรามีขั้นมีตอนก็จะทำให้การตัดผมของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วมาดูนะครับการกันขอบเนี่ยทำยังไงถึงจะกันได้แบบนี้นะครับ ก็เน้นย้ำเลยกันขอบเนี่ยต้องคมนะครับ การขอบคมอย่างเดียวไม่ได้ คนใช้งานต้องใช้ให้เป็นนะครับผม การกันเนี่ยเราต้องกันให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เกิดเป็นเส้นเดียวกันไม่พอเราต้องกันย้ำๆ ไปตรงเส้นเดียวกันเนี่ยกันย้ำกันย้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้เส้นเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพียงกันย้ำๆเข้าไปนะครับ ในเส้น เดิมๆนะครับ ก็จะทำให้เส้นเนี่ยคมชัดขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าใครที่ยังกันขอบไม่คมเนี่ย ก็สามารถลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะครับ นี่นะครับ กันย้ำเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่างต้าก็จะการย้ำประมาณสัก สองสาม รอบนะครับ เพื่อให้เส้นเนี่ยคมชัดแบบนี้นะครับผม และฝั่งนี้นะครับเราก็จะสร้าง guideline มุมโค้ง พอเราสร้าง guideline มุมโค้งเสร็จเราก็จะวาดนะครับ วาดเป็นรูปสระอาจรลงมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ วาดจรลงมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆวาดนะครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกเกินไปนะครับ แต่การ การขอบก็อยู่ที่สไตล์ของเรานะครับ ก็เน้นให้เป็นลักษณะในรูปตัว อา นะ เอาเป็นเหลี่ยมนะ ไม่เอานะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ไม่เอานะครับผม เราก็จะกันรอบใบหูนะครับ สำหรับใครที่กันขอบยังไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำให้ฝึกนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวกันขอบ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการจับเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดมือมากๆ และต่อมานะครับ สเต็ปต่อมาเราจะใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ไถขึ้นไปเพื่อสร้างความนวลของฐานทรงนะครับ ให้เกิดมีเงามีมิตินะครับผม การไถเชื่อมเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็จะใช้เบอร์หนึ่งไถจากตีนผมขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ จากนั้นให้เราใช้วิธีการสะบัดข้อมือเพื่อให้เชื่อมกันนะครับ สะบัดข้อมือแล้วก็ไถย้ำๆนะครับผม แค่นี้เห็นไหมครับ ก็จะทำให้ ฐานทรงของเราเนี่ยเกิดความขาวนวลนะครับผม เกิดเงาขึ้นมาแล้วมีมิติของทรงผมนั่นเองนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับไถจากฐานทรงตีนผมขึ้นไปกึ่งกลางนะครับนี่นะครับผม แบบนี้นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดูเงานวลนะครับเห็นไหมครับการไถ ขึ้นไปเนี่ยเราไม่ใช่ไถ ขึ้นไปเฉยๆแต่เราใช้การสะบัดข้อมือร่วมด้วยนะครับเพื่อไม่ทำให้เส้นผมเนี่ยเกิดเป็นคลื่นเป็นชั้นๆนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องเท่าๆกันเงาจะต้องเท่าๆกันนะครับ เราก็จะไถขึ้นไปกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับการไถนี่ครับหลายคนอาจจะไถแล้วยังไม่เนียนยังไม่นวลนะครับ เทคนิคการไถง่ายๆมากๆนะครับไถให้แนบศีรษะทุกครั้งนะครับ ไถให้แนบและก็ไถย้ำๆในจุดๆเดิมนะครับเพื่อทำให้เส้นผมเนี่ยขาดได้เท่าๆกันนะครับเงามันก็จะเกิดได้เท่าๆกันนั่นเองนะครับ และต่อมานะครับเราก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า สร้างความนวลขาวขึ้นไปอีกตรงจอนนะครับถ้าใครอยากได้จอนที่ขาวนวลแบบนี้เราก็ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า เก็บเข้าไปนะครับผม ไถขึ้นไปกึ่งกลางเหมือนเดิมเลยนะครับ กึ่งกลางของเบอร์หนึ่งนะครับผม และก็ไถสะบัดข้อมือนะครับเพื่อให้เบอร์เนี่ยมีการเชื่อมกันไม่เกิดเป็นคลื่นไม่เกิดเป็นด่างนะครับผม นี่นะครับแค่นี้ก็จะได้ความขาวนวลนะครับที่สวยงามของทรงผมแล้วนะครับ เน้นย้ำนะครับผมการใช้แปรงปัดก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจะทำให้เราเนี่ยดูลายผมได้อย่างชัดเจนนะ ด้านหลังเนี่ยเราก็จะ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ไถจากตีนผมสะบัดข้อมือขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์หนึ่งนะครับไถขึ้นไปสะบัด การไถขึ้นไปนะครับเน้นย้ำนะครับว่าไถให้แนบนะครับไถให้แนบศีรษะจากนั้นให้เราสะบัดข้อมือออกมานะครับไถให้แนบสะบัดข้อมือออกมานะครับก็จะมีความขาวนวลกลืนอย่าง smooth นะครับและก็สวยงามของฐานทรงนั่นเองนะครับ ตรงไหนที่มีรอยดำรอยด่างนะเห็นไหมผมก็จะใช้การไถให้แนบนะครับไถให้แนบแล้วก็ค่อยสะบัดข้อมือเพื่อให้เกิดความเชื่อมกันของเบอร์นะครับ นี่เห็นไหมครับ จุดดำๆนะครับก็จะเริ่มจางหายไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ การตัดผมทุกครั้งนะสายตาของเราเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับตรงไหนที่ยัง เก็บรายละเอียดได้นะครับก็ควรจะเก็บนะครับให้มันเรียบร้อยนะ ก็เก็บ ด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า ตรงจอเห็นไหมครับตรงจอก็จะมีความขาวมีมิติขึ้นมานั่นเองนะครับไถ ให้แนบนะครับไถย้ำๆไถให้แนบเพื่อให้เส้นผมเนี่ยขาดได้เท่าๆกันนะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็จะเกิดความขาวนวลตรงจอแล้วนะครับผม การสร้างฐานทรงนะครับก็ไม่ยากนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับการไล่เบอร์การเชื่อมเบอร์นะครับสำหรับช่างใหม่ก็ควรไปฝึกกันนะครับผมให้ชำนาญนะครับในเรื่องของขั้นตอนในการตัดผมนะครับเพื่อให้ตัวเราเนี่ยตัดผมได้ไม่วนนั่นเองนะครับถ้าตัดผมไม่วน มันจะทำให้เราเนี่ยตัดผมได้เร็วขึ้นนะครับผม และตรงจอเนี่ยเราอาจจะเพิ่ม ด้วยเบอร์ศูนย์นะครับเห็นไหมครับเพิ่มด้วยเบอร์ศูนย์ก็จะทำให้จอมีความนวลมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม และ step ต่อมาเนี่ยครับช่างต้าก็จะมาเก็บขอบด้านบนนะครับ การเก็บขอบของผมนะครับสำหรับผมชี้นะครับแบบนี้หนาแบบนี้นะ เราก็จะ ใช้หวีใหญ่นะครับแล้วก็ปัตตาเลี่ยนนะครับสอดแล้วปาดนะครับที่สำคัญเลยนะก็คือการวางหวี การวางมุมของหวีนะครับ ให้มันตรงกับขอบที่เราจะเก็บนะครับ เห็นไหมครับข้างหลังก็จะมีความทุยนะครับความทุยที่มากเลยนะครับผม ก็จะทำให้ด้านหลังลูกค้าเนี่ยดูหลังเนี่ยไม่แบนนะครับด้านหลังไม่แบนนะครับผม เราก็จะสอดหวีแล้วปาดนะครับสอดหวีแล้วปาดนะครับการเก็บขอบเนี่ยเราไม่ควรเก็บเยอะทีเดียวนะครับ ไม่ควรเก็บเยอะทีเดียวแต่ให้เราเน้นในเรื่องของการเก็บรายละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ สอดหวีเผยเล็กน้อยแล้วปาดนะครับ ถ้าด้านหลังเนี่ยเราต้องการได้ความทุยที่มากเนี่ยเราก็สอดหวีเผยเล็กน้อยแล้วก็ปาดนะครับ สอดหวีเผยปาดแล้วก็หวีเช็ค สอดหวีเผยปาดแล้วก็หวีเช็คนะครับ แบบนี้นะครับผมเราก็จะทำแบบนี้เนี่ย ให้รอบศีรษะเลยนะครับ การเก็บขอบนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ช่างต้าก็ขอเป็นกำลังใจ นะครับให้ทุกๆท่าน นะครับ ที่กำลังเริ่มอยู่ในตอนนี้นะครับ ถ้าเราหมั่นตั้งใจที่จะเป็นช่างตัดผมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะก็เป็นช่างมืออาชีพได้แน่นอนนะครับ อันนี้ช่างต้าก็ขอเป็นกำลังใจให้เลยนะครับ ทุกๆคนนะครับ และถ้าใคร ที่ดูแล้วนะครับ คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะ ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับช่างต้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆออกมานะครับผม ช่างต้าก็ ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ ช่างต้าอยากมอบสิ่งดีๆนะครับให้กับทุกคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ เพราะว่าช่วงแรกก็ ช่วงที่ช่างต้าเริ่มแรกๆนะครับ บอกเลยว่า ไม่มีใครออกมาสอนแบบนี้นะครับ หาแบบสอนละเอียดยิบ แบบนี้ไม่เจอนะครับ ช่างต้าก็เลยคิดว่า ถ้าเราเป็นแล้วเราอยากที่จะเป็นผู้มอบสิ่งนี้ให้กับ ท่านอื่นๆบ้างนะครับ ที่เขาไม่มี ที่จะหาความรู้เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้ ประสบความสำเร็จนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เราก็จะเก็บขอบไปให้รอบศีรษะเลยนะครับ การเก็บขอบเนี่ยครับ ควรมองดูกระจกด้วยนะครับ ว่าด้านข้างเนี่ยบานไหมนะครับผม ด้านข้างเนี่ยก็ไม่ควรบานมากเกินไปนะครับ มองกระจกนะครับ แล้วก็ ผมหันเก้าอี้ไปทางแสงนะครับ เราก็จะเห็นขอบได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าเราตัดในที่มืดๆนะครับ ก็จะบอกเลยว่า มันมองยากนะครับ ขอบเนี่ย เราก็ต้องมองในที่สว่างๆนะครับผม การตัดผมก็ควรจะมีไฟที่สว่างๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมองลายผมมองขอบออกได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ อยนะครับผมจากนั้นเราก็จะมากันขอบนะครับ การกันขอบทุกครั้งนะครับให้เราดึงหนังลูกค้าให้ตึงๆนะ จากนั้นก็ วางใบมีดแล้วกันได้เลยนะครับ ดึงหนังให้ตึงนะครับใบมีดเนี่ยไม่ต้องกดเข้าไปเยอะนะ แค่วางให้แตะกับผิวหนังของลูกค้านะครับจากนั้นก็ดึงหนังตั้งมีดแล้วก็ลากได้เลยนะครับ ดึงหนังตั้งมีดแล้วก็ลากเบาๆนะครับ นิ้วมือของเรานี่ครับเราจะ control แค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเท่านั้นนะครับเราไม่ได้จับ ทั้งหมดทั้งห้านิ้วนะครับเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการ control ใบมีดน้ำหนักแรงเบาและทิศทางนะครับจะทำให้เราเนี่ย control ใบมีดได้ง่ายขึ้นนะครับผม และที่สำคัญนะสายตาของเรานะครับต้องจดจ้องไปที่ปลายใบมีดด้วยนะครับเพื่อลดการบาดลูกค้านะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและสำคัญเลยนะครับต้องมีสตินะครับและก็ปลอดภัยนะครับผม และนี่นะครับผมก็จะมาเก็บรายละเอียดด้วยการขอบอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อนนะการการขอบให้คมนะครับเราก็จะต้องเก็บรายละเอียดตรงขอบเนี่ยให้ชัดเจนนะครับแล้วก็มากันขอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เส้นของขอบเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เรา ได้กันขอบด้วยใบมีดไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บด้วยกันขอบนะครับแบบนี้ ก็จะทำให้ขอบเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ และต่อมาเนี่ยครับช่างต้าจะมาเก็บผมด้านบนนะครับผม ความยาวของผมด้านบนนะครับผมใครเป็นคนกำหนดครับ ช่างเป็นคนกำหนดหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับก็คือตัวของลูกค้าเองนั่นเองนะครับลูกค้าต้องการอย่างไรนะครับ ควรถามให้ชัดเจนนะครับพี่ต้องการสั้นหรือยาวประมาณไหนนะครับควรถามให้ชัดเจนแล้วก็ค่อยตัดความยาวออกไปนะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับก็ต้องการความยาวพอประมาณนะครับเราก็จะตัดผม แบบนี้นะครับผมตัดแค่ปลายของเส้นผมนะครับ ค่อยๆซอยปลายนะครับผมผมแบบนี้นะครับถ้าซอยสั้นเลยเนี่ยอาจจะชี้มากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆเก็บเล็มปลายแบบสลับฟันปลาแบบนี้นะครับ เก็บไปให้รอบศีรษะเลยนะครับผม การวัดเส้นผมนะครับเราก็ใช้นิ้วมือของเรานี่แหละครับ วางนะครับสองนิ้วนะครับถ้าสังเกตที่นิ้วมือช่างต้าจะวางสองนิ้วนะครับวางสองนิ้วทั้งศีรษะนั่นหมายความว่า เส้นผมเนี่ยก็จะ มีความยาวที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือการใช้นิ้วมือของเราในการยกเพื่อทำให้เส้นผมของเรามีความยาวที่ใกล้เคียงกัน นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เราก็ต้อง วีเช็คนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านข้างนะครับ มีตรงไหนบานหรือเปล่า เราก็ใช้กรรไกรเก็บรายละเอียดด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นทรงที่ออกมาดูสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ และนี่นะครับก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ เปิดข้างหลังทุยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่างต้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หรือถ้าใครที่ สนใจนะครับที่จะสนับสนุนช่างต้านะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งซื้อสินค้ากับช่างต้าได้นะครับผม เป็นไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ barber หรือว่าปัตเตอร์เลียนตัดผม ลับคมกันขอบลับคมขั้นเทพของช่างต้านะครับ ก็สามารถที่จะ สนับสนุนหรืออุดหนุนช่างต้าได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ